อุ้ยกระเป๋าคุณคะคุณคะช่วยด้วยค่ะโจรขโมยกระเป๋าค่ะคุณ
เรื่องของคุณสิฉันรอตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยไปขอคนอื่น
ไปด้วยค่ะ โอ๊ย คุณหยุดเลยนะคุณหยุดก่อนเอากระเป๋าคืนมาบัตรคอนเสิร์ตที่อยู่ในนั้นฉันจะไม่ต้องใช้อ่ะ
คุณอย่าเข้ามานะ ผมไม่ได้ต้องการเงินในกระเป๋าของคุณหรอก
ถ้าไม่ต้องการเนี่ยก็เอากระเป๋าคืนมาดิ
ถ้าคุณอยากได้กระเป๋าของคุณน่ะ คุณก็เอาน้ำคุณมาแลกสิ อืม
คุณไม่ต้องการเงินแต่คุณต้องการน้ำเนี่ยนะ
ใช่ ก็ผมหิวน้ำอ่ะ
แล้วคุณจะทำแบบนี้ทำไมตอนที่คุณกระชากกระเป๋าฉันอ่ะฉันแจ้งความได้เลยนะแล้วคุณก็จะติดคุกด้วยไม่กลัวเหรอ
คุณนี่ไม่รู้อะไรซะเลยอ่ะ
หมิว เจอตัวจนได้นะนี่แอบเอาเงินพี่ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วใช่ไหม
อ๋อพี่เจหมิวหมิวเปล่านะหมิวแค่มาดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนเองอะ
แล้วไหนอะเพื่อนหมิว ไม่เห็นมีเลย อ๋อ นี่แอบมาดูคอนเสิร์ตกับผู้ชายใช่ไหมหมิวคิดว่าพี่โง่หรือไง
ไม่ไม่ใช่นะพี่เจ
นี่คุณเธอแค่มาดูคอนเสิร์ตแค่นั้นเองนะ
แล้วน้องมายุ่งอะไรด้วย นี่มันเรื่องระหว่างพี่สองคน กลับบ้าน
เอาพี่เจ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพี่จะไปรอที่รถแล้วรีบตามมาด้วยล่ะ
พี่เจ
คุณโอเคหรือเปล่า
ค่ะแต่ฉันคงต้องกลับบ้านก่อนแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นเขาโกรธฉันแน่เลยอะ
ปล่อยเขาไปเถอะนะ คุณอุตส่าห์มาดูคอนเสิร์ตแล้วก็ฟังเพลงสนุกๆไม่ใช่หรอ อย่าไปคิดมากเลยนะช่างมันเถอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เออ คุณคะพอดีฉันหิวน้ำมากเลยอะ ฉันขอดื่มน้ำคุณหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ไม่ได้ยินที่พี่พูดหรือไงบอกให้กลับบ้านไง
นี่คุณ ถึงคุณจะเป็นแฟนกันเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาห้ามแฟนคุณนะคุณไม่เห็นเหรอว่าแฟนคุณมีความสุขแค่ไหนที่มาดูคอนเสิร์ตอะหรือว่าคุณไม่อยากเห็นแฟนคุณมีความสุขล่ะฮะ
จะว่าไปแล้ว มันก็ถูกของน้องอะนะหมิว พี่ขอโทษนะ ถ้าดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็โทรหาพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่มารับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้
ยินดีค่ะ
น้ำของคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
คุณรู้ไหม เมื่อกี้ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังคุณน่ะเขากำลังจะขโมยของในกระเป๋าของคุณนะ คุณไม่เชื่อใช่ไหม นี่ คุณรู้ไหมว่าน้ำขวดนี้มียานอนหลับอยู่ คุณดูนี่ ถ้าผมใส่เม็ดนี้ลงไปในน้ำ แล้วถ้าน้ำเปลี่ยนสี แสดงว่าน้ำขวดนี้มียานอนหลับอยู่ คุณเห็นไหม คุณเชื่อหรือยัง
ฉันไม่เชื่อ พวกเราก็แค่มาดูคอนเสิร์ตกัน ทำไมเธอต้องทำแบบนั้นด้วย คุณนั่นแหละหัวขโมย อย่ามาอ้างเลยนะ
คุณ ผมไม่ใช่ขโมย ถ้าคุณไม่เชื่ออีกก็ คุณลองเช็คของในกระเป๋าของคุณดูสิ ว่ามีอะไรหายไหม คราวนี้เชื่อผมหรือยัง ว่าผมไม่ใช่ขโมย สาช่วยแท้ๆขอบคุณสักคำก็ยังไม่มี
ขอโทษ ขอบคุณนะที่ช่วยอ่ะ
คราวหน้าคราวหลัง คุณก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินคนอื่น ถ้าคุณยังไม่รู้จักเขาดีพอแล้วผมคิดว่า เราต้องให้บทเรียนพวกนั้นซะบ้าง
คุณคะ เดี๋ยวต้องรอคิวคอนเสิร์ตอีกนานเลยอะดื่มน้ำหน่อยไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
อย่าไปดื่มมันนะครับ ในนี้มันมียานอนหลับ
ใช่
คุณตำรวจใส่ร้ายฉันหรือเปล่าคะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
งั้นก็ดูนี่ จัดการเลยค่ะ แค่เอาเม็ดนี้ใส่ไปในน้ำก็จะเห็นแล้วว่าน้ำเปลี่ยนสี ทีนี้แหละเราก็จะรู้ว่าในนี้มียานอนหลับผสมอยู่
คุณตำรวจคะนางนี่มันใส่ร้ายฉันฉันไม่ได้ทำนะคะปล่อยนะไป
ไปคุยที่โรงพัก
เอ้ย
ผมต้องขอบคุณคุณมากนะครับ ไม่งั้นผมคงลืมไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันยินดี
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ